การตีบอสในเกมโปเกมอนโกไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนในตำนานโปเกมอนเมกาหรือว่าพวกโปเกมอนกิกาแม็กอะไรพวกเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้จำนวนคนทั้งหมดกี่คนกันแน่ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจทุกคนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในคอนเทนต์ของผม แล้วอยากเลี้ยงค่าเดินทางของผมแล้วก็สามารถ support ผมได้ผ่านการสมัครเป็นสมาชิกช่องครับก็คือสมาชิกทุกคนจะได้รับน้องวุ้ยคนละหนึ่งตัวอยู่ด้านหลังชื่อ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลี้ยงน้องมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะวิวัฒนาการร่างด้วยนะครับอีกทั้งยังมีอีโมจิพิเศษให้ใช้งานกันด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผลงานของผมมาโดยตลอดนะครับ ก็จริงๆ แล้วไอ้คำถามว่าบอสหนึ่งตัวจำเป็นต้องใช้คนเล่นกี่คนกันแน่เนี่ย พูดตามตรงคือมันพูดให้ตายตัวขนาดนั้นไม่ได้ครับ เพราะเช่นอย่างบางคนเนี้ยบอกว่าบอสในตำนานหนึ่งตัวต้องใช้จำนวนคนอย่างน้อยๆห้าถึงหกคนใช่ปะแต่จริงๆอ่ะมันต้องมาดูกันอีกทีว่าไอ้โปเกมอนของผู้เล่นที่เอาไปใช้อ่ะมันจะเป็นตัวอะไรกันแน่ คือเวลาเราจะไปตีบอสสักตัวหนึ่งอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องดู สอง ปัจจัยนะครับผมจำนวนคนก็เรื่องนึงแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่เราต้องดูควบคู่กันไปด้วยก็คือคุณภาพของโปเกมอนที่เราจะเอาไปใช้งานนั่นเองครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าถ้าสมมติจำนวนคนเรามันถึงแบบจำนวนคนเยอะแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าทั้งจำนวนแล้วก็คุณภาพของโปเกมอนที่เราจะเอาไปใช้ต่อหนึ่ง ไอ ดี อ่ะมันไม่ได้มากขนาดนั้นอ่ะจำนวนผู้เล่นเยอะมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยมากขนาดนั้นก็ได้ ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปตีกราดอนอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเรามี สิบ คนอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า สิบ คนมันตีกราดอนสบายๆใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่า สิบ คนนั้นอ่ะมันเอาไปแต่แบบคอยคิงฮิมบาสวานิโนโกะอ่ามิสโกโลอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกโปเกมอนเริ่มต้นหรือแบบ ซี พี น้อยๆ หรืออาจจะเยอะหน่อยอาจจะแบบร่างวิวัฒนาการร่างสอง ซี พี แบบพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยสิบคนผมเชื่อว่าเหนื่อยบางทีอาจจะยังไม่ลงด้วยซ้ำนะกาดอนตัวเดียวแต่ถ้าสมมติเราไปกันแค่แบบ สามสี่ คน แต่แบบทุกคนมีแบบไคโอก้ามีแกราดอสอะไรกันอย่างเงี้ยอาจจะแบบแกราดอสมีร่างเมกาด้วยจำนวนคนแค่ สามสี่ คนหรือเผลอๆนะผมเชื่อว่าบางทีถ้าเก่งจริงๆนะสองคนนะเผลอๆก็ตีลงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนถามผมเนี่ยว่าบอสตัวนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้คนตีทั้งหมดกี่คนเนี่ยเอาจริงมันตอบให้ตายตัวขนาดนั้นไม่ได้ไงเพราะว่ามันต้องดูด้วยว่าแต่ละ ไอ ดี ที่เอาไปใช้อะมันมีโปเกมอนอะไรบ้างจัดทีมเป็นไหม ซี พี เท่าไหร่ใช้ระบบปาร์ตี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจริงมันมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายที่จะดูว่าจำนวนคนเท่าไหร่มันถึงจะตีบอสตัวหนึ่งลงได้แล้วการตีบอสในเกมโปเกมอนโกหลักๆอ่ะตอนนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองรูปแบบใช่ไหมก็คือการตีบอสที่ฟักออกมาจากไข่ตามยิมหรือการเล่น Battle Max ตามพวกเสา Power Spot หรือพวกตัวที่เป็น Gigamax หรือ Dynamax ใช่ไหมคือส่วนใหญ่อะตัว Dynamax นะถ้าเกิดว่าเป็นตัวเล็กๆน้อยๆอะคนส่วนมากคือแทบจะตีกันได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะเหนื่อยกันนะส่วนมากมันก็จะเป็นพวกตัวโปเกมอนในตำนานที่เป็น Dynamax หรือว่าพวกตัว Gigamax ใช่ไหมซึ่งถึงแม้ว่าโปเกมอนที่เป็นรูปแบบ Dynamax หรือ Gigamax เนี่ยวิธีการปั้นตัวการจัดทีมมันจะไม่เหมือนกับการตีบอสตามปกตินะแต่ว่าองค์ประกอบอ่ะมันก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือต้องดูไปด้วยว่าคุณภาพของแต่ละตัวแต่ละ ไอ ดี เนี่ยมัน ดีมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมขอเล่าจากประสบการณ์ของคนที่เล่นเกมมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตั้งแต่ก่อนระบบ Battle Max มันเข้ามาในเกมนี้เลยอะ่ะ ก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ Gigamax อ่ะมันเข้ามาครั้งแรกก็จะเป็น starter ของ gen ที่ หนึ่ง เลย ไอ้กิกาแม็กเลซดอนฟูจิกิบานาแล้วก็คาแม็กไอ้สามตัวเนี้ยนะ ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนที่ไอ้สามตัวเนี้ยมันเข้ามาในเกมแรกๆอ่ะ แล้วห้องหนึ่งอ่ะมันสามารถจุคนได้สูงสุดอ่ะถึง สี่สิบ คนอ่ะ ตอนนั้นทุกคนก็เข้าใจว่าเข้าไปอ่ะเต็ม สี่สิบ คนอ่ะยังไงก็ลงสบายใช่ปะแต่ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนั้นอ่ะทุกคนเลยนะ ไม่มีกิกาแม็กเลยแม้แต่ตัวเดียวทุกคนอ่ะจะมีแต่ไดนาแม็กใช่ปะแล้วทุกคนนะช่วงเวลานั้นอ่ะยังไม่ค่อยรู้วิธีการจัดทีมว่าเออมันต้องมีตัวแท้งเป็นตัวแรกนะ ตีเพื่อเก็บพลังงานแล้วค่อยใช้ท่าโจมตีให้มันถูกจังหวะตอนที่ขยายร่างเป็นร่างไดแม็กอะไรอย่างเงี้ยทุกคนยังไม่ค่อยมีความรู้ เพราะฉะนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะเต็ม สี่สิบ คนเลยนะต่อห้องอ่ะบางทียังตีไม่ลงเลยนะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นนะพอหลายคนเริ่มมีพวกตัวกิกาแม็กมาหลายตัวเพิ่มมากขึ้นใช่ปะมันเลยทำให้ผู้เล่นนะมีตัวกิกาแม็กที่เอามาใช้งานกันมากขึ้นทำให้คุณภาพ ไอ ดี ในการเอาไปเล่น Max Battle ของผู้เล่นอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันดีมากขึ้นทำให้จำนวนผู้เล่นที่จำเป็นในการตีต่อห้องหนึ่งอ่ะมันน้อยลง อย่างสมมติถ้าตัวกิกาแม็กหนึ่งตัวแล้วแบบว่าจัดทีมกันมาดีๆ คุยกันดีว่าเออคนนี้เป็น heal คนนี้เป็นแท้งคนนี้เป็น ดี พี เอส หรือว่าแบบจัดทีมมาแล้วก็รู้งานกันจริงๆนะ ผมเชื่อว่าเอาไม่เกินสัก สิบ คนหรือสัก สิบ ต้นๆน่ะผมว่าลงสบายแล้วนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ไดมันรูมที่เป็นเหตุที่มันจะช่วยทำให้การตีใน Battle Max อะมันโจมตีได้แรงมากขึ้นนะ มันยิ่งทำให้ตีได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วเราไม่มีตัวที่จะเอาไปใช้งานในห้องกิกาแม็กห้องนั้นเลยใช่ไหม คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปเล่นในที่ที่ไหนไง ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นที่ที่มันจะมีผู้เล่นมีคุณภาพเยอะๆอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆผมว่ามีสัก ยี่สิบ คนอ่ะคิดว่าน่าจะลงแล้วนะครับ แต่ว่าเอาจริงนะการที่เราไปเล่นในสถานที่ที่มีคนเยอะมากๆอ่ะการเน้นจำนวนคนอ่ะยิ่งเยอะมันก็ยิ่งสบายใจเว้ยคือบางทีผมเคยเจอนะบางห้องอ่ะที่แบบเกือบ สามสิบ คนอ่ะแต่ตีอ่ะลงช้ามาก แต่กลับกันอ่ะผมเคยมีครั้งหนึ่งที่ตีกิกาแม็กลิซาดอนมั้งกับเพื่อนผมในกลุ่มเดียวกันอ่ะตอนนั้นทั้งห้องอ่ะมีแค่ประมาณแปดหรือเก้าคนเนี่ยแหละตีคือแบบแทบจะใช้เวลาเท่ากับไอ้ห้องที่มันใช้ สามสิบ คนเลยอะผมก็คาดหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบว่าการตีบอสหนึ่งตัวเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ผู้เล่นกี่คนกันแน่ ก็ภาพรวมมันประมาณนี้นะ คือมันไม่สามารถตอบแบบตายตัวได้ขนาดนั้นอะสมมติผมบอกว่าตีบอสในตำนานหนึ่งตัวมันจำเป็นต้องใช้ ห้า ไอ ดี อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่า ห้า ไอ ดี แล้วมันไม่ลงเงี้ย มันก็มันก็ไม่รู้อีกว่า ห้า ไอ ดี นั้นนะมันลงได้จริงหรือเปล่าอีกอะแต่ว่าอย่างตัวในตำนานบางตัวที่มันแพ้สองธาตุอย่างเงี้ย บางทีผมโซโล่คนเดียวบางทีมันก็ไหวนะ ก็หวังว่าทุกคนที่ดูวิดีโอตัวนี้จะเข้าใจปัจจัยในการตีบอสแต่ละประเภทได้มากขึ้นนะครับ